สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในช่วงที่ผ่านมามานาได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ถึงเรื่องพฤติกรรมการซื้อที่ไม่ดีต่อตัวเราเองนะว่ามีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ดูคลิปนั้นเนี่ย มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของพฤติกรรมการซื้อที่ไม่ดีต่อตัวเราเองเนี่ย จะว่าไปมานาอยากจะมาขยายความเพิ่มแล้วกันว่ามันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการซื้อของเราหรือว่ามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจการซื้อของเรานะคะ สิ่งนั้นก็คือโฆษณานั่นเองนะ หรือว่าไม่ใช่แค่โฆษณาแต่เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการหลักการตลาดแล้วกัน เออ เป็นหลักการตลาดที่ทำให้มีอิทธิพลต่อการซื้อของเรานะคะ วันนี้มานาลิสต์มาสี่ข้อนะว่าทั้งสื่อโฆษณาแล้วก็การตลาดเนี่ยเขามีผลต่อพฤติกรรมการซื้อของเรายังไงนะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ก็คือ insecurity นะ หรือว่าความรู้สึกไม่มั่นคงภายในจิตใจ หรือว่าปมด้อยนั่นเองนะ คือคนที่ คนที่ยังไงดีล่ะ คนทั่วไปอ่ะ มานาเชื่อว่าก็มีปัญหากันบางเรื่องแหละ อย่างบางคนอาจจะกลุ้มใจเรื่องสิว บางคนอาจจะคิดว่าผมตัวเองไม่สลวยพอ หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองผิวสีคล้ำไปอยากจะขาวกว่านี้อะไรก็ว่าไป มานาเชื่อว่าตอนที่เราเป็นเด็กแล้วเรา เรากำลังจะเริ่มโตมา เราไม่ค่อยมานั่งคิดเรื่องพวกนี้หรอก แต่ว่าเพราะว่าสื่อโฆษณาหรือว่าสื่อต่างๆจะหนังจะละครอะไรอย่างเงี้ยที่เราดูอ่ะ มันทำให้เรารับรู้ได้ว่าอ๋อการไม่มีสิวเป็นเรื่องที่ดีนะ การที่ผิวขาวนี่เป็นสิ่งที่เหมือน desirable เหมือนเป็นคนเหมือนแบบว่าใครๆก็ชื่นชมว่าเออมันเป็นคุณลักษณะที่ดีนะ หรือว่าการที่อะไรดีล่ะมีผมสลวยสวยเก๋อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ดี พอเราฟังเรื่องพวกนี้มากๆอ่ะ เราเลยอดไม่ได้ที่จะมานั่งเทียบกับตัวเองว่าแล้วเราเนี่ยเป็นอย่างที่สังคมบอกไหม เป็นอย่างที่สื่อบอกไหม แล้วเราจะรู้ว่าเราไม่ใช่ ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องแปลกไหม ก็ไม่แปลก ใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องปกติ เราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่า เราจะรู้สึก insecure เราจะรู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหา มันเป็นปมด้อย มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เพราะว่าสื่อโฆษณาเนี่ยแหละ มาทำให้เรารู้สึกแย่กับสิ่งเหล่านี้ แย่เกินปกติ จน เวลาเราเห็นโฆษณาบอกว่าอันนี้สบู่ล้างหน้าลดสิว เราก็เลยรู้สึกอยากซื้อใช่ไหม อันนี้ ครีมนวดผมอะไรก็ว่าไป ครีมหมักผมทำให้ผมสวย เราก็ซื้อ เนี่ยคือถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มาบอกอะเราอาจจะไม่ซื้อหลายๆอย่างก็ได้ เพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ เราก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอฟังสื่อมากๆบ่อยๆเข้า เราก็เริ่มรับเริ่มซึมซับมาใช่ไหมคะ เริ่มเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเอง เลยต้องเริ่มหาทางแก้ไข ก็เลยเริ่มมองหาผลิตภัณฑ์จะแก้ปัญหาเหล่านี้ ซึ่ง ถ้าว่าซื้อมาใช้แล้วมันดีก็ดีไป แต่สำหรับบางคนหรือปัญหาบางอย่างเนี่ย มันแก้ไม่ได้ง่ายๆ หรือว่า ต้องซื้อหลายอย่างจนสุดท้ายกว่าจะไปเจอสิ่งที่ใช่ หรือบางปัญหาบางอย่างแก้ไม่ได้จริงๆ จะซื้ออะไรก็เถอะมันแก้ไม่ได้เพราะมันไปแก้ไม่ถูกจุดอะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้เรามีการตัดสินใจซื้อสินค้าหลายๆอย่าง มีการหมดสิ้นเปลืองเงินไปกับสิ่งหลายๆอย่าง ที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นปัญหาตั้งแต่ต้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะซื้อตั้งแต่ต้น แต่เพราะว่าสื่อน่ะมาเล่นกับความรู้สึกของเรา มาเล่นกับปมด้อยของเรา มาเล่นกับความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองของเรา เลยทำให้เรารู้สึกเป็นกังวล แล้วก็เลยต้องไปคอยหาซื้อนู่นซื้อนี่มาเพื่อแก้ปัญหานะคะ ตรงเนี้ยเลยทำให้สื่อโฆษณาทั้งหลายเนี่ย ถ้ายิ่งทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง รู้สึก insecure ได้มากเท่าไหร่ สินค้าเขาขายได้เยอะมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นพูดเลยว่าสื่อโฆษณาเขาไม่อยากให้คนทุกคนพึงพอใจในตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่ตัวเองพอใจในตัวเองปุ๊บ ทุกคนก็หยุดซื้อสินค้าสิใช่ไหม ก็ที่เป็นอยู่ก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะซื้อทำไม ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะไปหาผลิตภัณฑ์มาแก้ทำไม เขาขายไม่ออกไง เพราะฉะนั้นเขาเลยต้อง เหมือน พยายามจะเน้นเหลือเกิน ให้เรารู้สึกมีปมด้อย ให้เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจในตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ของเราเป็นปัญหา เพื่อที่เขาจะได้ทำเงินได้นั่นเองนะคะ เพื่อที่เราจะเสียเงินควักเงินออกจากกระเป๋าเราไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขานั่นเองนะ เรื่องที่สองนะคะ ที่สื่อโฆษณาหรือการตลาดเนี่ย มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของเราก็คือ experience ก็คือประสบการณ์ ในการที่ เรากำลังจะซื้อสินค้านั้นๆ เช่น ยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยก็คือซูเปอร์มาร์เก็ต เรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตที่มานาขอบอกว่าไปเล่ายาวๆเป็นอีกคลิปแยกดีๆนะ เพราะว่า แท็กติกของเขาเนี่ยเยอะมาก แท็กติกที่จะทำให้เราซื้อนู่นนี่นั่นในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมาก ไว้วันหลังมานามาแชร์ให้ฟังนะคะ วันนี้เอาสั้นๆว่ายกตัวอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะเปิดเพลงช้าๆ เพลงที่เราฟังแล้วสบายใจ เพื่อให้เราอยู่ในร้านเขานานขึ้นค่ะ ยิ่งเรารู้สึกสบายใจเราดูเลือกของเพลินตาเพลินใจ เราอยู่นานเท่าไหร่เราก็มีโอกาสจะหยิบของลงตะกร้าลงรถเข็นมากขึ้นเท่านั้นใช่ไหม มันมีงานวิจัยทำออกมาเขาถึงได้เลือกเพลงแบบนี้มาเปิดในซูเปอร์มาร์เก็ตว่า เพลงที่ทำให้คนฟังแล้วสบายใจ เพลงช้าๆ เพลงที่ฟังแล้วเนิบๆเนี่ยทำให้คนอยากอยู่ในร้านนาน พออยู่ในร้านนานก็เลยมีโอกาสหยิบข้าวของเยอะขึ้นซูเปอร์มาร์เก็ตก็เลยทำเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะ นี่เป็นแค่หนึ่งตัวในตัวอย่างนะคะ อย่างตัวอย่างอื่นก็อย่างเช่น เวลาเราไปซื้อของที่ เป็นของเขาเรียกว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะ เป็นสินค้าราคาแพงนะ อย่างพวกที่มียี่ห้อดังๆทั้งหลายเงี้ย มานามพูดตรงๆว่าไม่เคยเข้าไปนะ แต่เคยมีคนเล่าให้ฟังว่าบางร้านเนี่ยพอเข้าไป แค่เข้าไปดูอ่ะ เขาก็จะมีเสิร์ฟไวน์ ให้ชิมอะไรเงี้ย ให้จิบไปแล้วดูของไปพูดคุยกับพนักงานไป คือเขาต้องการทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ เขาจะต้อนรับเราดีเป็นพิเศษ เพื่อให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยเรานี่ เหมือนเป็นคนสำคัญนะ เรา เรา เราอยู่ เรามีดู ดูเหมือนมีฐานะในทาง มีฐานะทางสังคมสูงกว่าความเป็นจริง เขาจะแบบว่ายกเราขึ้นแท่นเลย แล้วก็ทำให้เราแบบว่ารู้สึกเป็นคนที่พิเศษอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ มีการปฏิบัติด้วยกับเราอย่างดีมากๆ เพราะว่าหลัก marketing อย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คนรู้สึกมีความสุข หรือคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ พออารมณ์ดีก็จะใช้เงินนั่นเอง ในเมื่ออารมณ์ดีโอกาสที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าแล้วไปซื้อสินค้าเขาก็มีสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเรา ไปร้านต่างๆเนี่ยเขาเลยปฏิบัติกับเราดีมากเป็นพิเศษ เพราะอยากให้เรารู้สึกอารมณ์ดี แล้วเราก็จะได้จ่ายเงินนั่นเองนะ แล้วเขาก็จะทำเงินนั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาข้อที่สามนะ มนุษย์ทุกคนอยากที่จะเป็นที่ยอมรับ อาจจะมีบางคนแหละน้อยมากที่แบบว่าไม่แคร์สังคมอะไรเงี้ย ไม่ยอมรับก็ได้ไม่เป็นไร ฉัน ฉันแบบว่าไม่สนไม่แคร์ ก็แล้วแต่ แต่พูดให้ฟังว่าก็คร่าวๆคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะเป็นที่ยอมรับของคนไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มในก็คือคนในครอบครัวเพื่อนฝูงคนที่ทำงาน หรือคนในสังคมทั่วไปเลยก็ได้คนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก มันเป็น พื้นฐานอย่างหนึ่งของมนุษย์นะคะ ทีนี้ สื่อโฆษณาและหลักการตลาดเขาก็รู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีความต้องการด้านนี้ เพราะฉะนั้นเขาเลยมักจะใช้คำโฆษณาสินค้าของเขาทำนองว่า ถ้าซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเนี่ยเราจะเป็นที่ยอมรับ เราจะ เหมือนว่าดูเท่ดูทันสมัยดูเหมือนเป็นคนที่น่าชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยก็คือสังคมยอมรับนั่นเองคนให้การชื่นชมให้ความสนใจก็คือเราเหมือนรู้สึกว่าเรา belong ในกลุ่มของสังคมนั้นเขาก็จะมีการนำเสนอว่าสินค้านี้ทำให้เรารู้สึกเท่สินค้านี้ทำให้รู้สึก in trend สินค้านี้ทำให้เรารู้สึกว่าใครๆก็ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีนะอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมาเลยพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเราเลยรู้สึก กระตุ้นต่อมว่าเออฉันต้องลุกขึ้นไปซื้อสินค้านี้มาบ้างเพราะเราอยากจะได้รับการยอมรับอย่างนั้นใช่ไหมคะเราอยากอยากจะ look cool อยากจะว่าเออ คนเห็นแล้วชื่นชมหรือว่าคิดว่าเราทันสมัย in trend อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็รวมไปถึง เอ่อ โฆษณาแบบโฆษณารถด้วยนะคงเป็นอย่างอื่นด้วยแหละแต่ว่าเท่าที่มานาเห็นเนี่ยอย่างที่บอกนะมานาไม่ดูทีวีไม่ดูโฆษณานานมากแล้วนะคะอันนี้คือ เล่าเนี่ย เป็นโฆษณาที่มานาเห็นเมื่อนานมาแล้วนะมักจะเป็นโฆษณารถที่แบบว่า เวลาเขาจะขายรถอ่ะเขาจะ present รถรถที่เขาอยากจะขายเนี่ย แทนที่เขาจะโชว์เฉพาะรถแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเครื่องยนต์มันแรงยังไงสีมันสวยยังไงทนทานยังไงประหยัดน้ำมันยังไงเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาจะ ทำภาพรวมให้เราเห็นว่า รถเนี้ยถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยเราจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเราจะมีประสบการณ์แบบไหนกับรถแบบนี้เขาจะ paint picture ว่าถ้าเป็นรถแบบหรูก็จะแบบดู executive ใช่ไหมดูแบบว่า ดูรวยดูสง่าดูมีฐานะดูแบบว่าน่าเคารพยำเกรงอะไรอย่างเงี้ยดูหรูอะหรือถ้าเป็นรถแบบ เอส ยู วี อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ paint picture หรือพวกรถไอ้นี่รถกระบะลุยๆแบบ โฟร์ บาย โฟร์ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ paint picture ว่าต้องไปขับลุยโคลนขับขึ้นป่าขึ้นเขาแบบว่าอยู่จะมีความสุขสนุกสนานกับการขับรถคันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะ paint picture ให้เราเห็นว่า ถ้าคุณซื้อของสิ่งนี้คุณจะมีประสบการณ์ดีขนาดไหนคุณจะมีไลฟ์สไตล์ที่ดีขนาดไหนทำให้เราเห็นแล้วเราเคลิ้มตามใช่ไหมคะพอเราเคลิ้มตามเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้ภาพนั้นมันเป็นความจริงไปไงคะเราก็เลยไปควักเงินซื้อซื้อรถคันนั้นมานะหรือว่าสินค้าอื่นก็แล้วแต่ที่เขามา paint picture ให้เราเห็นแบบนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมไม่งงนะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ สื่อโฆษณาและการตลาดเนี่ยเขาเล่นกับความกลัวของเรา ซึ่งแน่นอนว่าอารมณ์กลัวความกลัวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์นะเขาก็รู้ตรงนี้เขาก็เอาตรงนี้มาเล่นเราค่ะ ยกตัวอย่างเห็นง่ายๆเลยโฆษณาเกี่ยวกับเรื่อง ประกันชีวิต ใช่ไหมจะแบบว่าทำเหมือนเป็นหนังสั้นแบบว่า so dramatic อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องมีใครสักคนบาดเจ็บอย่างหนักหรือป่วยกระทันหันป่วยร้ายแรงแบบขั้นสุดท้ายใกล้ตายหรือว่าอุบัติเหตุอยู่ดีๆเสียชีวิตแล้วจะต้องบอกว่ามีฉากทะเลาะกันก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี คนนั้นไปแล้วไอ้คนที่ทะเลาะด้วยก็มานั่งเสียใจร้องไห้ว่าไม่น่าจะพูดอย่างนั้นกับเขาเลยก่อนที่เขาจะไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาเล่นให้เรากลัวว่า ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนเพราะฉะนั้นยูควรจะซื้อประกันภัยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมคงนึกออกแหละ เนี่ยมานาอยากจะพูดให้ฟังคร่าวๆว่า สื่อโฆษณาเนี่ยเขาชอบเล่นกับอารมณ์ของเราค่ะ เขาชอบเล่นกับความอย่างที่บอกนะ ความรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจ ความรู้สึกว่าเรามีปมด้อยมีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะ หรือว่าความรู้สึกว่าอยากจะถูกปฏิบัติด้วยดีๆ อยากจะเป็นคนที่พิเศษ หรือว่าอยากจะเป็นที่ต้องการเป็นที่ยอมรับ อยากจะมีไลฟ์สไตล์ อยากจะมี ประสบการณ์บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่สินค้านั้นอาจจะมอบให้เราได้ หรือเล่นกับความกลัวของเราอย่างเช่นโฆษณาประกันชีวิตอย่างที่มานาเล่านะคะ ทั้งหมดเนี้ยเขารู้ว่ามันได้ผล เขาเลยเอามาใช้กับเราค่ะ เพราะฉะนั้นมานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจแล้วต่อจากนี้จะได้ไม่ตกหลุมของเขานะคะ เพราะว่าเขาใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือของเรา ถ้าเรารู้ทันเราก็จะได้อ่านออกว่า เนี่ยเขาใช้แท็กติกเหล่านี้เพื่อให้เรากระตุ้นอารมณ์อะไรเราสักอย่าง ในเมื่อเรารู้ทันเราก็อย่าไปหลงเชื่อแล้วไปซื้อสินค้านั้นถ้าว่ามันไม่จำเป็นกับเรานะคะ ถ้าว่ามันตอบโจทย์หรือต้องมีต้องใช้ต้องได้ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมตามใจเต็มที่เลยแต่มานาเล่าให้ฟังว่าถ้าไม่ใช่ขึ้นมา ถ้าเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อต่อให้ซื้อมาใช้แต่ใช้แค่ครั้งสองครั้งต่อปีมันก็ไม่คุ้มตังค์ก็ไม่ควรจะซื้อนะคะค่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครนึกด้านอื่นออกเรื่องอารมณ์อื่นออกหรือว่าแท็กติก การตลาดโฆษณาอย่างอื่นออกจะเล่าให้มานาฟังรบกวนเขียนให้มานาอ่านในช่องคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ